สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็เป็นวิชาภาษาอาหรับ นะครับ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นะครับปีที่สาม เราเป็นชั้นปีปีที่สามทับหนึ่ง เป็นคาบเรียนที่เก้า เราเรียนมาถึงคาบเรียนที่เก้าแล้ว นะครับ ก็เป็นอย่างที่ครูเคยบอกกับนักเรียนว่า สิ่งสำคัญก็คือ การได้ ทบทวนบทเรียนของนักเรียน นี่คือสิ่งสำคัญเลย ถ้าเราไม่ได้ทบทวนบทเรียนของเราเนี่ย มันก็จะ ไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ไม่สอดคล้องถ้าใครได้เรียนต่อเนื่องกัน ไม่นักเรียนสามารถจะกลับไปดู ลิงก์ของนักเรียน ลิงก์ที่ครูส่งให้กับนักเรียน นะครับก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมาก วันนี้เรา ทบทวนกันก่อนเมื่อคราวที่แล้วนะไปแบบ เร็วๆเพราะว่าเป็นการทบทวน คราวที่แล้วครูสอนกับนักเรียนถึงสีที่นักเรียนชอบ จริงๆแล้วเราไม่ได้เน้นเรื่องสีหรอกเราจะเน้นเรื่องประโยคและให้จำไปในตัว แต่ก่อนเราเคยท่องสีก็คือจำอย่างเดียว อับยัดอัสวัด อัคดอร อัฮมัด อัสฟัดอะไรเงี้ยเราท่องแบบนี้ แต่ปัจจุบันเราก็จะท่องไปพร้อมกับประโยค มันก็จะเสริมความคล่องแคล่วในการใช้ประโยคภาษาอาหรับ โดยเราก็สามารถจะจดจำคำศัพท์ไปด้วย คราวที่แล้วก็ครูก็ถามกันนักเรียนแล้วว่า อายุโลนตุฮิบ นะคุณชอบสีอะไร นักเรียนก็ตอบต่างๆนานาตั้งแต่ อุฮิบบุฉันชอบ นะครับ ชอบสีขาวก็อุฮิบบุอับยา ครูถามต่อว่าอายุโลนตุฮิบ อุฮิบบุอัสวัดฉันชอบสีดำ อะไรอย่างเงี้ย นักเรียนก็ตอบฝึกตอบอยู่ตลอด เมื่อคราวที่แล้ว พอครูถามต่อว่าอายุโลนตุฮิบคุณชอบสีอะไร นี่ก็ตอบว่า อุฮิบบุอัคดอร ฉันชอบสีเขียว อ่า หรืออายุโลนตุฮิบ นี่ก็ตอบอุฮิบบุอัฮมัร ฉันชอบสีแดง หรืออายุโลนตุฮิบคุณชอบสีอะไร อุฮิบบุอัสฟัรฉันชอบสีเหลือง หรืออายุโลนตุฮิบอุฮิบบุอัซรักฉันชอบสีน้ำเงิน อัซรัก หรืออายุโลนตุฮิบอุฮิบบุบุนนีฉันชอบสีน้ำตาล หรืออายุโลนตุฮิบบุอุฮิบบุบุรตุกาลีฉันชอบสีส้ม อายุโลนตุฮิบ คุณชอบสีอะไรอุฮิบบุซาฮรี ฉันชอบสีชมพู นี่ก็เป็นสีอับยัดอัสวัด เป็นสีต่างๆที่ ที่นักเรียนได้เรียนเมื่อคราวที่แล้ว แล้วก็เป็น บททบทวนที่ครูได้ บอกกับนักเรียนเมื่อคราวที่แล้ว มันมีการเด้งนิดหนึ่งนะครับ เอาสักคนหนึ่งที่ว่าลองลองบอกสักคนที่เช่นเอามาปาริตา ปาริตาครูจะถามเธอแล้วเธอก็ตอบสีที่เธอชอบ ในบรรดาสีต่างๆดูได้ว่าเราหลังจากที่เราทบทวนเนี่ยเราเราเราได้อะไรไหม จากการทบทวนนะปาริตานะได้ยินไหมครับปาริตา
ได้ยินค่ะ
โอเค ยาปาริตาอายุโลนตุฮิบบิน ตอบครับ
อูฮิบบุอัสวัด
อืม เนี่ยก็ง่ายๆ เอาอีกสักคนหนึ่งแสดงให้เห็นว่าการทบทวนของเรามีผล เป็นผลดีอ่าพัฒนชัย พัฒนชัยครับ
ครับ
อายุโลนตุฮิบยาพัฒนชัย
ถ้าหนูตอบหนูต้องตอบว่าอันนี้ใช่ไหมอุฮิบุใช่ปะ
ได้ ได้แล้วก็ใส่สี
อ๋อ อุฮิบุซาริ
อ๋อ เป็นคนชอบสีซาฮรีอ่านี่เงี้ยเราสามารถที่จะใช้อย่างเนี้ย โดยแต่ก่อนเราท่องเป็นคำศัพท์อาบยาดูสีขาวอัสวาดูสีดำอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนละ มันมันมันเป็นระบบโตขึ้น มันก็เป็นการได้บทสนทนา อ่าจริงๆมันก็ไปใช้กับอย่างอื่น อายุตออามตุฮิบคุณชอบอาหารอะไร อะไรเงี้ย อ่าอายุไซยาเราะห์ตุฮิบคุณชอบรสอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือ มันสามารถจะเปลี่ยนไปได้หมดแหละ จากพื้นฐานของการที่เราจะใช้ นะครับก็เป็นคำศัพท์ที่เราทบทวนในวันนี้ ทีนี้ เราก็จะไปสู่ อะไร เนื้อหาในวันนี้ ซึ่งไม่ยาก นะครับ ชี้ถึงวันที่เราชอบ อ่า คือครูจะบอกวันเลยสมมติว่ามีหกวัน อ่าวันสำคัญอย่างงู้นวันนี้วันนั้นวันเกิดวันนู่นวันนี้ครูก็ไม่บอกแล้วแต่จะบอกเป็นประโยคเพื่อให้นักเรียนจำทั้งไปได้ประโยคไปด้วยพร้อมกับคำศัพท์ไปด้วย ครูก็ถามเหมือนเดิมว่าอายุโยมตุฮิบจากเดิมอายุโลนตุฮิบ คุณชอบสีอะไรเป็นอายุโยมตุฮิบ นักเรียนดูครับคำคำอ่าน อ่า มันอาจจะมีสำเนียงนะครับเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะครูทำไมครูไม่ใส่สระโอไปเลยนะอายุโยมเพราะสำเนียงอาหรับจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคำที่ถูกต้องมันจะเป็นแบบนี้อายุยมตุฮิบ ตุฮิบนะ แล้วก็สามารถจะออกสำเนียงได้ไม่ไม่มีปัญหาถ้าเกิดฟังจากครูแล้วนักเรียนสามารถที่จะดัดมาเป็นสำเนียงก็ไม่มีปัญหา นะอายุยมตุฮิบ คุณชอบวันอะไร ก็มีวันนู่นวันนี้อ่าแต่ครูก็จะมีวันให้กับนักเรียน นะแล้วก็บอกอุฮิบบูเหมือนเดิม ฉันชอบ แล้วก็ตามด้วยวันต่างๆอันแรกจะเป็นสามวันก่อน นะ อ้าวเช่นอีดุลฟิตร เกิดเป็นวันเขาเรียกวันอีดหรือวันเฉลิมฉลองหลังจากการถือศีลอด สมมุติเราเป็นคนอิสลามเราก็ชอบวันนี้เพราะเป็นวันที่เราจะได้รับประทานอาหารเป็นวันที่เราจะได้รื่นเริง เขาก็ถามว่าเอ้ยอายุยอมตุฮิบ อุฮิบบุอีดุลฟิตร ฉันชอบวันอีด อ่าวันเฉลิมฉลองหลังจากการถือศีลอด ไหนออกเสียงสักคนหนึ่งสิ พัฒนาชัยออกเสียงหน่อย อุฮิบบุอีดุลฟิตร
أحب عيد الفطر.
อ่าอีดุลฟิตร อ่า อันนี้ก็เป็นการออกเสียง ทีนี้บางครั้งนักเรียนออกอีดุลฟิตรอีดุลฟิตรไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของไวยากรณ์แต่ว่าเอาละเราเราได้คำศัพท์แล้ว อ่าเราได้คำศัพท์แล้ว นะอุฮิบบุอีดุลฟิตร อ่าฉันชอบวันเฉลิมฉลองหลังจากการถือศีลอด ต่อมา บางคนชอบวันคริสต์มาสโอ้โหฉันเป็น คนคริสต์คนชอบเหลือเกินวันนี้จะเป็นวันที่ได้รับของขวัญอะไรสมมติเราชอบ เราก็บอกว่า อุฮิบบุอีดมิลาดินมาซีฮ์ อุฮิบบุอีดมิลาดินมาซีฮ์นักเรียนดูคำอ่านครับนักเรียนครูบอกแล้วว่าเวอร์ชันของนักเรียนก็คือจากอ่าน ไปสู่การพูดช้าแล้วก็ไปสู่การพูดเร็ว อี อีดมิลาดิลมาซีฮ์ ก็เป็น คำพูดช้าๆอีดมิลาดินมาซีฮ์ก็เป็นคำพูดเร็วอีดมิลาดินมาซีฮ์ พอถามว่าอายุยอมตุฮิบคุณชอบวันอะไร อุฮิบบุอีดมิลาดินมาซีฮ์ฉันชอบวันคริสต์มาส วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมฉันชอบมากเลยวันคริสต์มาส ก็เป็นสิทธิ์ของเรา วันที่เราชอบ นะครับยังมีวันอีกเยอะแยะ แล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆสมมติเราชอบวันเกิด อีดมิลาด อีดมิลาดนะ แล้วก็ตอบอุฮิบบุอีดมิลาดลองตอบสักคนหนึ่งดิเพนพัก เอ่อเพนเพชรไม่ใช่เพนพักไหม เพนเพชร ได้ยินไหมครับเพนเพชร อ่าเพนเพชรได้ยินครูไหมครับ ไม่รู้อะ เพนเพชรดวงสีสีทาเนี่ย ใช่ไหมมสามหรือเปล่า
มสามค่ะ
โอเคอ่ะเธอเธอลองออกเสียงดิอีดมิลาด ออกเสียงก่อนอีดมิลาด
หนูไม่ใช่เพชร
อ้าว แล้วแล้วเธอเธอเป็นใครครับ
ไม่ได้เปิดไมค์ เพนเพชรยังไม่เปิดไมค์ให้ครูหนูก็เลยตอบแทน
อ๋อธัญรัตน์อ่ะธัญรัตน์ก็ได้อ้าวธัญรัตน์ไม่เป็นไร
อ้า
อ่ะธัญรัตน์ ธัญรัตน์อ้าวอีดมิลาดดิออกเสียงอีดมิลาด
อีสมิลาเด็ด
อ่าก็แสดงว่านั่นวันเกิดเราชอบก็บอกอุฮิบบุอีดมิลาดอ่ะครูเธอถามครูถามเธอนะแล้วเธอตอบสมคำเลยนะ
เออ
คำว่าอุฮิบบุอีดมิลาดอ่ะ
โอเค
ยาวทำอะไร
อ้าว
أي يوم تحبين
ครูถามแล้วใช่ไหม
อ้าวใช่แล้วโอ้โห
أحب ميلاد เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
อีดมีลาด
أحب عيد ميلاد
พยายา
<laughs>
มหน่อยอย่าอีดมิลาดอีดมิลาดมันจะดูเป็นอะไรอีดมิลาดมิลาดให้มันชัดนิดนึง
อีมิลาด
อ่าโอเคเนี่ยเป็นการฝึกไม่เป็นไรเราออกอาจจะออกแบบนี้ก่อนแล้วก็มันก็เกาไปเรื่อยให้มันถูกจุดอ่าพอเราจะถูกจุดแล้วก็เราก็จะเกิดความคล่องแคล่วในการใช้ภาษานะครับเราก็เกิดความคล่องแคล่วอีดมิลาดนะก็เป็นเป็นคำอ่ะأحب عيد فطر أحب عيد ميلاد المسيح أحب عيد ميلاد อ่ะเราชอบหมดเลยชอบวันเฉลิมฉลองหลังจากการถือศีลอดครับผมอ่าชอบวันคริสต์มาสชอบวันอะไรวันเกิดเราก็สามารถที่จะบอกได้ทุกวันที่เราชอบอ่านี่ก็เป็นสามวันและมีอีกสามวันอ่าจริงๆมีมากกว่านี้นะอันนี้ก็เป็นเมนเฉยๆสมมุติว่าเราชอบอีดรอซิสนะเราชอบวันปีใหม่เราก็ใส่ได้ซึ่งครูก็ไม่ได้เอามานะหรือเราชอบวันหยุดอ่าอุฮิบบุอุตละฉันชอบวันหยุดอ่าหรืออายามุนอิจาซะฉันชอบปิดเทอมอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะใส่ได้หรือเอ่ออุฮิบบุยามุซับฉันชอบวันเสาร์วันหยุดนี่ฉันชอบหรือยามุลอาฮัดฉันชอบวันอาทิตย์อุฮิบบุยามุลอาฮัดเนี่ยเราก็ใส่ได้ทั้งหมดเลยจากเราเคยท่องตั้งแต่ประถมใช่ไหมวันจันทร์อังคารพุธเราก็มาใส่ได้ถ้าเราชอบวันเหล่านั้นอ่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นวันที่มีครูกำหนดแต่ว่าเพียงแต่ว่าเมนที่ครูทำให้เพื่อจะให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นวันที่เราชอบนะเอาก็ถามต่อเหมือนกันว่าไอโยมตุฮิบคุณชอบวันอะไรอุฮิบบุฉันชอบแล้วก็ใส่วันสำคัญต่างๆสมมติเรามีวันสำคัญเช่นวันเฉลิมฉลองของในหลวงเราอย่างเงี้ยเราก็ชอบเราก็ใส่ไปอุฮิบบุยะมะเมาลิดจลาละตินมะลิกฮะหรือยะมุเมาลิดจลาละตินมะลิกอุฮิบบุยะมุเมาลิดจลาละตินมะลิกฉันชอบวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ๋อเราชอบวันนี้เป็นวันดีวันสำคัญเราก็บอกเราก็ใส่ไปอ่ะลองลองคนหนึ่งมันยาวหน่อยพัทรชัยพัทรชัยพัทรชัยอ่านตามครูก่อนพัทรชัยได้ยินไหมครับ
ครับ
อ่านตามครูครับยามุเมาลิด
เยามุเมาลิด
จลาละตินมะลิก
ญะลาละติลมะลิก
อ่าแปลว่าฉันชอบอะไร
วันเฉลิม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลองนะเดี๋ยวครูจะถามครูจะถามเดี๋ยวก็ต้องตอบอุฮิบบูด้วยนะอุฮิบบุยามุเมาลิดจลาละตินมะลิกจะต้องตอบนะให้เป็นประโยชน์
โอเค
ครับ อ่านก่อนให้นักเรียนทำความเคยชินกับคำก่อนบางทีมันเป็นความตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยชิน ไม่แปลก ไม่แปลกหรอกเพราะบางทีคำเริ่มยาวขึ้น จากเดิมเคยยาวมุนอาฮัดยาวมุนอิสแนนยาวมุสุลาซาอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแล้ว มันมันโตขึ้นแล้วก็เออสามารถจะใช้ได้ อ่ะลองนะ เรียนว่าให้ฟังก่อนว่ายาวมุเมาลิดจาลาละตินมาลิกแปลว่าวันเฉลิมนะ ของในหลวงนะอ่ะ กูถามเธอ ยาพัฒนา อายุโยม
อุฮิบบุ เยามุเมาลิด ญะลาละติลมะลิก
มันยังมีความรู้สึกเกรงอยู่ เกรงว่าจะพูดผิด ไม่เป็นไร เราเริ่มจากอ่านก่อน บทที่หนึ่งคืออ่าน ยามุเมาลิด จาลาละมาลิก อันนี้อ่านนะจากอ่านใช่ไหม ยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิกเป็นผู้ช้า ยามุเมาลิด จาลาละตินมาลิกเป็นพูดเร็วยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิก อุฮิบบุยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิกอ่ะมันก็จะต่อเนื่อง ถ้าเรามีความเคยชินเราก็ออกจะได้ โอเคนะเอาต่อมา วันพระราชินีละ เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะก็ก็เปลี่ยนจากคำว่ามาลิกเป็นมาลิกะเฉยๆเห็นไหมยามุ ลาละตินมาลิกะ เปลี่ยนจากคำว่ามาลิกเป็นมาลิกะ ยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิกะ ครูถามว่าอายุยอมตุฮิบตอบเลยอุฮิบบุยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิกะ ฉันชอบวันเฉลิม ของเอ่อพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมากเลย อ่าแล้วก็ตอบ อ่า อ่าลองสักคนหนึ่งสิลองเป็นผู้หญิงบ้างปาริตาปาริตาปาริตาอ่านก่อน ปาริตานาทองครับ อ่า
ค่ะ
ตาอ่านตามครูก่อนเพราะว่ามันเป็นคำยาวบางทีเราอาจจะตื่นเต้น เยามุเมาลิด
เยาหมูเมาลิด
เยามุเมาลิด
เยาหมูเมาลิด
จาลาละติล
ยะลาละติล
มาลิกะ
มาลิกะ
อ่ะพออ่านรวมเยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิกะ
ยามุเมาลิดยะลาละติลมาลิกะ
อ่าอ่ะเป็นคำพูดแล้วนะยามุเมาลิดจาลาละตินมาลิกะอ่ะเธอตอบอุฮิบบูนะเดี๋ยวครูถามว่าเธอชอบวันอะไร ปาริตา อายุยอมตุฮิบบิน
อูฮิบบุ ยามุเมาลิด ยะลาละติลมาลิกะ
เออแค่นั้นเอง พอเราเริ่มเคยชินแล้วมันก็มันก็ง่ายแล้ว พอเราเริ่มจดจำคำว่าไอ้วันนี้เขาเรียกอย่างนี้วันนั้นเขาเรียกอย่างนี้เหมือนตอนแรกอะยามุสุลาซาออกยาก ออกไม่ถูกวันอังคารออกไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยแต่หลังจากเราเคยชินแล้ว เราก็จะรู้สึกง่ายขึ้นเหมือนเราเรียนภาษาจีนอ่ะพอตอนแรกเราก็รู้สึกว่ามันยากว่ะ มันเข้าไม่ถึงแต่พอเราเริ่มใช้เริ่มพูดตามครูจีนเขาสอนเราก็จะเริ่มเข้าถึงกับมัน อ่าต่อมาครับอีกวันหนึ่งวันสุดท้าย ที่มีเป็นตัวอย่างนะ อายุยมตุฮิบอุฮิบบุเยา
ครูขาอย่าลืมเปิดไมค์ค่ะ
ไม่ได้ลืมเด้งครับ
อะไรนะ อ่าบางทีมันเด้งก็เป็นเรื่องปกตินะของระบบ นะครับ พวกเธออย่าไปเด้งตามกันแล้วกันเด้งหมายความว่าเด้งหายไปเลย นะ อ่าก็วันสุดท้ายก็คือ ยามุดดัสตูรวันรัฐธรรมนูญเราก็ใส่ไปอุฮิบบุยามุดดัสตูร ฉันชอบวันรัฐธรรมนูญมากโอ้โหวันนี้วันรัฐธรรมนูญ อ่าชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย อายุยอมตุฮิบคุณชอบวันอะไรโอ้ยอุฮิบบุยามุดดัสตูร ฉันชอบวันรัฐธรรมนูญ ไหนลองคนหนึ่งดิ อ่าไหนดูหน้าก่อนใช่ป่ะ มันหลายคนอภิญญา ไม่ใช่อัญญาริตอัญญาริตดีกว่าอัญญาริตนิ่มเจริญ อัญญาริตนี่เข้าทุกคาบ พอๆกับพวกภัทรชัยพวก อะไรนี่แหละ อัญญาริตครับ
ครับ
อ่า ยามุดัสตูรนะ
ครูเดี๋ยวหนูมานะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเค อายุยอม
ยอม
ตุฮิบ อ่ะเธอ
มู มูฮิบบู
ยาวอะไร
ดะ ยอม ยอมูฮิบ
ยามุดดัสตูร
ยอมุตัดลู
ก่อน
ลู
ยามุดดัสตูร
ลู
นะ
ตัดลู
ทำนะยามุดดัสตูร เอาใหม่
ยอมุตัดลู ตัด
ดัสตูรดัสตูร
มุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตุน
อ่าดัสตูรดัสตูรคือภาษาอาหรับเนี่ยจะมีพ่นลม
ตัดลู
คือตัวซอโซ่เนี่ย มันก็คือตัว ตัวพ่นลมดัสแล้วก็ตูร อ่า
ตู
เลย
ย
เจริญ
ยามุนตัสตู
อ่าเอานะครูถามนะเธอบอกอุฮิบบุยามุดดัสตูรนะอ่า เธอตอบเลยครับ
ยา
อุฮิบก่อนดิ
บูฮิบูยา ตัตตูส
เออผสมกันนั่นแหละก็คือวันรัฐธรรมนูญเราชอบหรือเราชอบวันอื่นอย่างที่ครูบอกก็เองก็เอามาเติมได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเหล่านี้ นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉยๆตั้งแต่ วันแรกๆนะครับมีอะไรครับ อีดุลฟิตรวันเฉลิมฉลองอาจจะครูกลับไปให้ดูก่อน เดี๋ยวว่าไม่กลับไปแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นภาพ ครับอ่ะอีดุลฟิตร อ่าวันเฉลิมฉลองหลังจากการถือศีลอด อีดมิลาดิลมาซีฮ์วันคริสต์มาสนะครับอีดมิลาดวันเกิด อ่า หรือวันเฉลิมฉลองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันเฉลิมพระชนมพรรษาเช่นยามุเมาลิดจาลาลตินมาลิก หรือของพระราชินียา อ่าก็โอเคก็ถือว่าเป็นวันต่างๆที่ นักเรียน เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่นักเรียนจะเอาไปเป็นแบบ นะครับงั้นสิ่งสำคัญก็คือการที่ นักเรียนจะได้ทบทวนบทเรียนของนักเรียน มุรอญะอะตุดดัรสนะการทบทวนบทเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากครับ โอเคแล้วอย่าลืมว่า นักเรียนต้องไปเช็คชื่อของนักเรียนเดี๋ยวก่อนจะเลิกนักเรียนก็เปิดนะหน้าตาให้เราดูกันเพื่อจะได้รู้โอเคเป็น เป็นกันยังไงบ้างนะไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเลย นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าไปไปไปเช็คชื่อ นี่สำคัญเลยไปเช็คชื่อของแต่ละคนใครที่ยังไม่ได้เช็คตั้งแต่คาบหนึ่งเลยจำเป็นนะเพราะเดี๋ยวครูจะเอาข้อมูลนี้ส่งแล้ว งั้นขอให้นักเรียนรีบเพื่อนที่คนยังไม่รู้ หรือคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าอ่ะ ก็ขอให้ไปบอกและเข้ามาก็ไปเช็คชื่อแต่คาบหนึ่ง ติ๊กว่าเรียนซูเรียนซูบอกว่าเรียนอ่าเรียนน้อยก็กดส่งให้ครูคาบสองอ่ะกดส่งคาบสามกดส่งคาบวันนี้พอละคาบเจ็ดคาบแปดเนี่ยคาบเก้ามันจะมีแบบฝึกหัดแล้วมีคะแนนเก็บมาแล้ว นักเรียนก็ทำคะแนนเก็บเหล่านี้ ก็จะเป็นคะแนนของนักเรียน ทดสอบกันเพื่อจะให้ครบคะแนนครบร้อยเป็นคะแนนของนักเรียนในในคราวนี้นะไปก่อนมันก็อาจจะมีการขลุกขลักบ้างเนื่องจากเราก็ไม่ค่อยได้ถนัดเรื่องการเรียนกันแบบผ่านนี้แต่ก็เริ่มคล่องกันแล้วหลายๆคน เริ่มรู้เริ่มปิดหน้าปิดตาแล้วก็หายตัวไปแล้วก็มาตอนช่วงท้ายโอ้โหก็เป็นไปได้มันก็เป็นเอ่อเป็นบรรยากาศนะธรรมดาปกตินักเรียนจะไปเข้าห้องน้ำแต่นี้มันก็ ถ้าอยู่ห้องเรียนนักเรียนก็จะไปเข้าห้องน้ำบ้างไปดื่มน้ำบ้างอันนี้ก็เป็นสีสันของการเรียนออนไลน์ นะก็โอเคนะถ้ามีอะไรนักเรียนก็ถามผ่าน ผ่านผ่านไลน์กลุ่มของมสามมสามทับหนึ่ง นะครับแล้วก็แล้วก็ไปเข้าไปเช็คชื่อกันแล้วเข้าไปทำแบบทดสอบ นะครับมีอะไรสงสัยไหมครับ ไม่มีเราจะได้ เปิดหน้าเปิดตาแล้วก็จากกันไป มีไหมครับไม่มีนะ มีไหมครับ ไม่มีนะก็ คงจะต้องจากกัน ให้
ไม่มีค่ะ
ถ้าเปิดตาหน่อย เพื่อเป็น ข้อมูลวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะประมาณสิบกว่าคน
ครูครูหนูมีเรื่องจะถาม
ถามว่า
วันนี้ไม่ใช่เรื่องเรียนหรอกแต่หนูอยากถามไอ้ปกติที่ครูแบบที่ครูแบบขึ้นไปอ่านกุตุบะหนูอยากรู้ว่าแบบกระดาษที่ครูถือมันคืออะไรอะสลิสลิปเหรอ เอ้ยสคริปต์เหรอ
อ่าสลิปเหรอ <laughs> ก็อาจจะมีแบบตัวบทอะไรประมาณนี้อ่าเป็นข้อมูล อ่าเธอจะขึ้น
แล้วใครเขียนนะครู
เธอจะขึ้นหน่อยครูก็ต้องเขียนเองนี่
โอเคโอเค
อ่า
หนูข้องใจมานานมากครู
ไม่ เหรอตั้งใจมานานเลยเหรอตั้งใจจะขึ้นหรือว่าตั้งใจจะถาม
ตาหนูบอกว่าหนูข้องใจมานานมาก
อ๋อข้องใจ หลังๆก็ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะอาจจะใช้เป็น เป็นท่องไปเลย อ่า ก็น้อย อ่าก็โอเคครับอย่าลืมครับทุกคนเนี่ยตั้งหลายคนแล้วเนี่ยพอเราเลิกจากนี้แวะเข้าไปกดเช็คชื่อหน่อยแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดในคาบเจ็ดคาบแปดนะเดี๋ยวคาบเก้าครูก็จะทำคำถามก่อนแล้วก็เดี๋ยวส่งให้นักเรียนภายหลังในนั้นก็ตามด้วยนะครับเพราะว่ามันใกล้ใกล้แล้วอ่ะครูเหลืออีกสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์รัตยาใช่ไหมอ่าใช่ของผมเหลือสัปดาห์
ใช่ค่ะ
ส่วนส่วนการเรียนปกติเนี่ยครูไม่รู้ว่าเขาหมดสัปดาห์หน้าหรือเปล่า หมดสัปดาห์หน้าป่ะครับอาจารย์
เอ่อให้ deadline งานส่งคะแนนวันสุดท้ายคือยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อ
ทุกอย่างจะต้องแล้วเสร็จใช่
เดี๋ยวเราอาจจะมีทดสอบไว้แล้วก็จะเผื่อจะเช็คคะแนนของนักเรียนเพราะมันต้องส่งเหมือนกัน นะโอเคถ้างั้นก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมก็ลาจากด้วยอิลาลิก็พบกันใหม่ครับโอเคสวัสดีครับออกได้
คุณครูลักษณันคะ
ผม
เดี๋ยวคุณครูขอโทรไลน์หาสักครู่ได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
จะปรึกษาเรื่องอนุวัตดาแอร์ค่ะ
ครับผมได้ได้
ค่ะ
ได้